วิธีเปลี่ยนไอคอนซิมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีโปรแกรม อี เอ็กซ์ File Explorer ก่อน เรามาเริ่มกันเลย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ กดที่นี่นะครับ ปึ๊บ อุปกรณ์ เราก็ต้องไปหาโฟลเดอร์ System อันนี้นะฮะ แอป System System อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว อ้าว หาย นี่ฮะ System ยู ไอ เอ พี เค นะครับ กดคัดลอกไปเลยครับ คัดลอกนะฮะ แล้วเอาไปวางที่ไหนก็ได้ที่เรารู้ อ่า ผมจะไปวางใน ใน Memory Card นะครับ อันนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ไปโฟลเดอร์หนึ่งชื่อนี้นะครับ แฟ้มใหม่ฮะ อันนี้รูปผมเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็กดว่าวางไว้ ชอบ อ่า แล้วเราก็ทำการแตกไฟล์ เพิ่มกดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แตกไฟล์ที่นี่เลยนะครับ ตกลง สิ่งที่เราต้องมีฮะ เราต้องเตรียมรูปไว้ก่อนหนึ่งรูปว่าเราจะต้องการเปลี่ยนเป็นรูปอะไร อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะ รูปโดเรมอน แตกไฟล์เสร็จก็จะได้โฟลเดอร์นี้มาหนึ่งโฟลเดอร์นะฮะ System ยู ไอ ฮะ เข้าไปฮะ อันนี้ฮะ เลือกโฟลเดอร์นี้นะครับ เข้าไปครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ย สี่ร้อยหกสิบสอง รายการ มันจะเป็นไอคอนต่างๆนานามากมาย เราก็เลือกดูว่าเราต้องการเปลี่ยนไอคอนอะไรไอคอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นไอคอนชื่อนี้นะฮะ แล้วก็กดคัดลอกชื่อไปเลยฮะ ชึบ เปลี่ยนชื่อฮะ เราจะกดทำการคัดลอกชื่อนะฮะ กดคัดลอกครับ ปึ๊บ กดคัดลอกเสร็จเราก็กลับไปเอาชื่อนี้ฮะ ไปเปลี่ยนจากชื่อของรูปที่เราต้องการนะฮะ รูปที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะฮะ รูปเราอยู่ตรงไหนฮะ ในโฟลเดอร์เมื่อกี้ฮะ แฟ้มใหม่ อันนี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ปึ๊บ ลบทิ้งไปให้หมดเลย แล้วก็ชื่อตัวเมื่อกี้วางไว้นะครับ แล้วกดตกลง อ่า อันนี้เราจะได้ไฟล์รูปแล้วนะฮะ เราก็จัดการเอารูปเนี้ยไปไปแทนไอคอนของซิมนะครับ กดคัดลอกครับ คัดลอกนะฮะ ปึ๊บ และเข้าไปในนี้นะครับ แฟ้มนี้นะ System สิบหก รายการตัวนี้นะครับ รูปอยู่ในนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะกดวางนะครับ นำไปใช้ทั้งหมดเขียนทับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็กลายเป็นรูปโดเรมอนแล้วนะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ต้องกลับไปใหม่ฮะ ทีนี้เราแก้ไฟล์ อ่า ให้ดูก่อนนะ ไฟล์ตัวนี้ฮะ เราได้ทำการเอารูปใส่ไปในโฟลเดอร์นี้แล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการอัดไฟล์ให้เป็น เอ พี เค นะ โดยการคลิกอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็บีบอัดฮะ แล้วก็เลือกเป็นที่จะเก็บนะฮะ ตกลงครับ แล้วก็ตกลงอีกทีมันก็จะบีบอัดไฟล์นะครับ เป็นพวก WinZip นะฮะ แล้วก็พออัดไฟล์เสร็จมันจะเป็น WinZip เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไฟล์ เอ พี เค เป็นนามสกุลของมันนะฮะ รอสักพักหนึ่ง ความใหญ่ของรูปน่าจะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบเจ็ด ต้องไปปรับแต่งเอาเองนะ ถ้าไม่ปรับแต่งไม่ดีมันก็จะใหญ่เกินไป มันก็จะดูไม่สวย มาตรฐานมันน่าจะอยู่ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบเจ็ด หรือยังไง จำไม่ได้เหมือนกัน ต้องเข้าไปดู ก็ต้องรอให้มันบีบอัดไฟล์เสร็จก่อนนะ อ่า เสร็จแล้วฮะ มันก็จะได้มาเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนชื่อให้มันเป็น เอ พี เค นะครับ กดนะฮะ ค้างไว้ กดเปลี่ยนชื่อฮะ เปลี่ยนตรงนามสกุลอย่างเดียวครับ เอ พี เค ตกลง มันก็จะเป็นตัวนี้ฮะ เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วเราก็ทำการคัดลอกครับ กดค้างไว้ครับ คัดลอก แล้วก็กดนี้ฮะ อุปกรณ์ฮะ อ่า แฟ้ม System นะฮะ System นะ แอปนะครับ วางได้เลยฮะ มันก็จะวางมามาทับของตัวเก่าของมันตัวนี้ฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้โดนแก้ เอาวางครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ นำไปใช้ทั้งหมดเขียนทับนะ ปึ๊บ เดี๋ยวระบบมันก็จะทำการรีบูตหนึ่งครั้งนะครับ พอทำเสร็จแล้วฮะ ไอคอนก็จะเป็นรูปโดเรมอนเห็นไหมครับ นี่คือเป็นการเสร็จสมบูรณ์แล้วฮะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ อ่า แนะนำอีกนิดนึงฮะ ถ้าคัดลอกไฟล์ไม่ได้ฮะ ไปตั้งค่าไอ้นี้ด้วยนะฮะ อี เอส File Explorer นะฮะ เข้าไปนี่นะครับ กดปุ่มล่างซ้ายมือของเครื่องนะครับ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีตั้งค่าแบบนี้เนี่ยฮะ เนี่ยให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตั้งให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ลองดูกันแล้วกันนะครับ ครับผม จบครับ